เปิดตำนานไอ้เป๋เมืองชุมพร เสือร้ายในอดีต ผู้ปลุกกรมพระยาดำรงกลางดึก ที่สุดต้องกลายเป็นยา มีสถิติคนไทย ตายในปีพ.ศ. 2474 ถูกรถไฟทับ 30 คน ถูกรถยนต์ชนตาย 21 คน ถูกกระบือขวิดตาย 75 คน ถูกจระเข้กัดตาย 33 คน ถูกช้างแทงตาย 31 คน ถูกเสือกัดตาย 33 คน ปรากฏว่า ถูกเสือกัดตายมากกว่ารถยนต์ ซึ่งเป็นสถิติสูงสุดในปัจจุบัน แต่ก็น่าแปลกใจที่มีคนฆ่าตัวตายด้วยวิธีต่างๆ ถึง 420 คน มากกว่าเสือกัดตายหลายเท่า ในสมัยก่อนที่ยังเป็นป่าดงพงไพรอยู่มาก เสือที่เป็นเจ้าป่าจึงมีอยู่ทั่วไป และจำเป็นต้องมีอยู่คู่กับป่า เพราะคนเป็นห่วงโซ่อาหารที่สำคัญ หากมีเสือลดน้อยลง สัตว์กินพืชก็จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น ทำให้ธรรมชาติเสียสมดุลไป ความจริงแล้ว เสือเป็นสัตว์ที่ไม่ชอบการต่อสู้ เพราะมีชีวิตอยู่ด้วยการล่า หากบาดเจ็บก็จะทำให้ล่าไม่ได้ ต้องอดตาย เสือที่ชอบกินคนนั้น ไม่ใช่เพราะเนื้อคนอร่อยกว่าสัตว์อื่น แต่เสือที่กินคนมักจะเป็นเสือป่วย ล่าสัตว์อื่นไม่ไหว จึงต้องล่าคนที่ล่าง่ายสุด ในอดีต มีเสือที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ระดับดาราเสืออยู่หลายตัว ยกตัวอย่างเช่นไอ้เป๋เมืองชุมพร ที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเล่าไว้ในหนังสือวชิรญาณวิเศษ เรื่องเสือใหญ่ที่เมืองชุมพรว่า เมื่อครั้งที่ทรงไปสำรวจเส้นทาง เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จะเสด็จเลียบหัวเมืองมาลายู ทั้งปักใต้ฝ่ายตะวันตก ในพ.ศ. 2433 โดยจะเสด็จจากเมืองชุมพร ข้ามคอคอดกะไปลงเรือที่เมืองกระบุรี ล่องตามน้ำจันทร์ไปเมืองระนอง แล้วเลียบฝั่งทะเล อ้อมแหลมมาลายูที่สิงคโปร์ เลียบหัวเมืองปักใต้ขึ้นมากรุงเทพ ที่เมืองชุมพร ทรงได้รับฟังขุนด่าน ข้าราชการ และราษฎรเล่าเป็นเสียงเดียวกันว่า ในเวลานั้น มีเสือดุที่แขวงเมืองชุมพรตัวหนึ่ง ตัวยาวสัก9 ศอก ขาเป๋ข้างหนึ่ง จึงเรียกกันว่าไอ้เป๋ เที่ยวกัดกินคนแถวบ้านใหม่ บ้านละมุมาหลายคน ประมาณกันว่าถึง20 คน และเข้ากัดคนกลางวันแสกๆ บางคนนั่งทอผ้าอยู่ใต้ถุนเรือน ก็มาคาบออกไป บางคนไปขึ้นตาล พอขึ้นต้นตาล มันก็กระโดดคาบเท้าอีกข้างลากเข้าไปกินในป่า จนชาวบ้านพากันหวาดกลัว ไม่กล้าเข้าไปหากินในป่า บางคนก็ว่าเป็นเสือสมิงศักดิ์สิทธิ์ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ จึงทรงทำบัญชีรายชื่อ คนที่ถูกเสือขบ เพื่อกราบทูลพระเจ้าอยู่หัว บัญชีชื่อที่จดมา ท่าแซะมี9คน ที่กระบุรีมี5คน มีทั้งตามผีไม่ได้ และตามมาได้ครึ่งเดียวก็มี ในคืนที่สมเด็จกรมพระยาดำรง เสด็จไปถึงเมืองชุมพรนั้น กรมการเมือง ก็จัดที่ประทับริมจวนเจ้าเมือง แต่ทรงเห็นว่าไกลจากที่ไปทรงงาน ก็เลยไปประทับแรมที่ทำเนียบชายทุ่ง ใกล้ที่ทำพระพารับเสด็จ คืนนั้นทรงบรรทมหลับสนิท พอใกล้เช้า ก็มีเสียงโวยวายกันลั่น ทรงเสด็จออกมาดู ก็เห็นบรรดาคนที่นอนเรือนเดียวกัน บางคนขึ้นไปอยู่บนคือ บางคนเข้าห้องปิดประตู บางคนลุกยืนบนที่นอน ต่างโบกมือร้องเฮ้วเฮ้วไล่เสือ เลยทรงเฮ้วไปด้วย และเมื่อไต่ถาม ก็ได้ความตามพระนิพนธ์ไว้ว่า โรงนั้นเป็นโรงใหญ่ ไม่มีฝาอยู่สองด้าน มีคนนอนอยู่หลายคน คนหัวเมืองคนหนึ่ง ละเมอเสียงโวยวายขึ้น คนหัวเมืองอีกคนหนึ่ง นอนอยู่เคียงกัน ได้ยินเสียงเพื่อนกันโวยวาย ก็ตกใจลุกทะลึ่งขึ้น ร้องว่าเสือ แล้วก็วิ่งหนีด้วยความเข้าใจว่า เสือมากัดไอ้คนละเมอ ส่วนไอ้คนละเมอเห็นเขาวิ่ง ร้องว่าเสือเสือ ก็สำคัญว่าเสือเข้ามา พลอยลุกขึ้นวิ่งร้องว่าเสือตามเขาไป ไอ้สองคนนี้ เข้าที่ไหน คนก็ลุกขึ้นร้องโวยวายต่อๆไปด้วย ครั้นได้ความชัดอย่างนี้ ก็ได้แต่หัวเราะกันไป อีกกว่าชั่วโมงจึงสงบเงียบ หลับกันไปอีก นี่แหละที่ฉันได้เห็นในเรื่องเสือใหญ่นั้นด้วยตาของฉันเอง แต่ไม่ใช่เห็นเสือใหญ่นั่นดอกนะ หลังจากที่ตามเสด็จพระเจ้าอยู่หัว เลียบหัวเมืองปักใต้และแหลมมาลายูกลับถึงกรุงเทพแล้ว ก็ส่งได้ข่าวเสือใหญ่เมืองชุมพรอีก ได้ส่งเล่าไว้ ในนิทานโบราณคดีว่า ในพ.ศ. 2433 นั่นเอง ได้ข่าวว่าเสือใหญ่เมืองชุมพรถูกยิงตายแล้ว ฉันอยากรู้เรื่องที่ยิงเสือตัวนั้น ให้สืบทราบได้ความว่า ชาวเมืองชุมพรคนหนึ่ง มีธุระต้องเดินทางเข้าไปในป่า เอาปืนติดมือไปด้วย แต่ไม่ได้ตั้งใจจะไปยิงเสือ เดินไปในเวลากลางวัน พอเลี้ยวต้นไม้ที่บังอยู่ริมทางแห่งหนึ่ง ก็เจอไอ้เป๋เสือใหญ่ประชันหน้ากันใกล้ๆชายคนนั้นมีสติ เพียงลดปืนลงจากบ่า ขึ้นนก แล้วหลับตายิงไปตรงหน้า แล้วก็ทิ้งปืนวิ่งหนีเอาตัวรอด แต่เป็นเพราะพบเสือใกล้ๆข้างฝ่ายเสือ ก็เห็นจะไม่ได้คาดว่า จะพบคนยืนชะงักอยู่ ลูกปืนจึงถูกหัวเสือตายอยู่กับที่ สิ้นชีวิตเสือใหญ่เพียงเท่านั้น แต่ยังไม่หมดเรื่อง ฉันนึกถึงความหลัง อยากได้หนังเสือ หรือกะโหลกเสือตัวนั้น ให้ไปถามหาได้ความว่า เมื่อไอ้เป๋ถูกยิงตายแล้ว กำนันนายอำเภอ ก็เอาซากไปส่งต่อพระยาชุมพร พระยาชุมพร ออกเงินให้เป็นค่าบำเหน็จคนที่ยิงแล้วได้ซากเสือไว้ ไม่รู้จะทำอย่างไร มีเจ๊กไปขอซื้อ ว่าจะเอาไปทำยา พระยาชุมพร ก็เลยขายซากไปให้เจ๊ก ฉันให้ลงไปหาช้าไป จึงไม่ได้หนังหรือกะโหลกไอ้เป๋ดังประสงค์ เป็นสิ้นเรื่องเสือใหญ่เมืองชุมพรเพียงเท่านี้ นี่ก็เป็นเรื่องไอ้เป๋เสือในตำนาน แต่ในปีพ.ศ. 2520 เมื่อมีอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่แล้ว ก็มีเรื่องเสือกัดคนอีก จนในคืนวันที่ 25 มิถุนายน เวลา 20:20 น.เด็กหญิงศรีนวล ลูกสาวของเจ้าหน้าที่อุทยาน ทำดินสอตกใต้ถุน จึงเดินลงไปเก็บ เสือโคร่งลายพาดกรตัวหนึ่ง มานอนหลบอยู่ใต้ถุน จึงกระโจนเข้าใส่ แม้มีคนไปช่วย ทำให้เสือคาบเอาไปไม่ได้ แต่เด็กน้อยก็ได้รับบาดเจ็บ จนเสียชีวิตที่โรงพยาบาล เจ้าหน้าที่เขาใหญ่ จึงวางกำลังกัน เพื่อจะผลักดันให้เสือตัวนี้กลับเข้าป่า เพราะตามสัญชาตญาณของเสือแล้ว เมื่อกัดคนแล้ว จะต้องกลับเข้ามาหาเหยื่อที่เดิมอีก ในคืนเดียวกันนั้นเอง ในเวลาประมาณ 2 นาฬิกา ขณะที่นายสมพงษ์อุทัยสงฆ์ สายตรวจของอุทยานเขาใหญ่นั่งกอดปืนอยู่ที่หน้าต่าง สูงจากพื้นดินราว 2 เมตร ก็ได้รับสัญญาณผิวปาก จากเจ้าหน้าที่อีกคนที่เฝ้าอยู่ ว่าเสือตัวนั้นมาแล้ว นายสมพงษ์ จึงค่อยๆยื่นศีรษะออกไปดู เลยถูกเสือตะปบเป็นแผลเวอะหวะ และไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลอีกคนในที่สุด เจ้าหน้าที่เขาใหญ่ ก็จำเป็นต้องสังหารเสือตัวนี้ เพื่อไม่ให้ไปทำร้ายใครอีก นี่คือเบื้องหลังของซากเสือที่ถูกสตัฟไว้ ที่ศูนย์ฟื้นฟูสัตว์ป่า ที่ตั้งไว้ให้นักท่องเที่ยวชมในปัจจุบัน เสือที่ถูกบันทึกไว้เป็นสถิติโลก มีชื่อว่าเสือจำปาวัด เดิมเป็นเสือดุร้ายในเนปาล ถึงขนาดต้องส่งกองทัพไปล่า แต่มันก็หนีข้ามแม่น้ำกาลี ไปอาละวาดต่อที่เมืองจำปาวัด รัฐอุตรัมขันของอินเดีย และฆ่าชีวิตผู้คนไปราว 440 คน จนกินเนสบุ๊กได้บันทึกเอาไว้ สัตว์ทุกชนิด ธรรมชาติสร้างขึ้นมาเช่นเดียวกับมนุษย์ ต่างต้องดิ้นรนหาอาหารเพื่อประทังชีวิตของตน ตามสมรรถภาพที่ถูกสร้างมา เพราะอาหารคือชีวิต สัตว์ไม่ว่าดุร้ายแค่ไหน ก็สามารถเชื่องได้ทั้งนั้น ถ้าเมตตาให้อาหารเลี้ยงมัน ไม่ต้องไปล่าหากินเอง แม้แต่เสือก็มีคนเลี้ยงจูงป่ากันได้ คนที่มาเกิดในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ที่เต็มไปด้วยข้าวปลาอาหาร จึงนับว่าประเสริฐที่สุดแล้ว